สวัสดีจ้า นี่เราก็ต้มเส้นเส้นพาสต้ามักกะโรนี แล้วก็ไอ้สปาเกตตีได้จ้าเด้อสามเส้น ต้มมันสุกก่อนจ้าแล้วก็ไปสะเด็ดน้ำแล้วก็มาผัดใส่ชีส อันนี้เราต้มเสร็จแล้วเด้อจ้าเด้อเสร็จ เดี๋ยวจ้าให้มัน นุ่มๆมันสิจ้ะ ได้ละเดี๋ยวไปสะเด็ดน้ำกันเลยจ้ะ นี่เด้อจ้าเส้นเขาต้มเสร็จแล้วก็มาใส่กระชอนสะเด็ดน้ำสิจ้ะไฟเลยเด้อ มันร้อนแล้วก็การ้อนแล้ว ปิดไฟแล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้ะ เส้นคนมันหลายกดพี่น้องเลยเด้อ นะจ้ะเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้เส้นมันหลายกด มีสองคน ใส่ชีสลงไปที่หลังแล้วจ้ะปิดไฟเลยเด้อ หม้อมันร้อนอยู่คันเราเปิดเดี๋ยวเส้นมันสิแห้งมันสิแข็งนะ เราปิดไฟแล้วก็โรยชีสลงไปเลยจ้ะ โรยชีสลงไปคลุกเคล้าไปเลย ผัดสปาเกตตีใส่ชีสเด้อจ้ะเด้อ